أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่วิทยุเสียงอิสลาม ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ มารยาทในอิสลามซึ่งสรุปความโดยมุฮัมมัดฟาดิ้ล ด้วงประภัศร์ จากหนังสืออะฮะดีษุลอัคลาก เรียบเรียงโดยท่านเชคอับดุลรซากอิบนุอับดุลมุฮซินอัลบะดัรฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมารยาทอันงดงามและเที่ยงตรงให้กับพวกเราด้วยเถิดอัลลอฮุมมะอามีน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ฉายภาพมารยาทอันงดงามที่มีต่อคุณแม่ให้กับพวกเราได้เห็นเป็นแบบอย่าง โดยก่อนที่ท่านจะเข้าหรือออกจากบ้านนั้นท่านจะกล่าวสลามกับคุณแม่ของท่านและดุอาให้กับคุณแม่ของท่านว่ารอฮิมากิลลาฮุกะมาร็อบบัยตะนีซอกีรอขออัลเลาะห์ได้โปรดเมตตาคุณแม่ดังที่คุณแม่ได้ดูแลฉันในยามที่ฉันนั้นเยาว์วัย และคุณแม่ของท่านก็ได้ตอบว่ารอฮิมะกัลลอฮุกะมาบารอตะนีกะบีรอขออัลเลาะห์ได้โปรดเมตตาลูกของแม่ดังที่เขานั้นได้ทำดีกับฉันในยามที่ฉันนั้นแก่เฒ่าบันทึกโดยบุคอรีในหนังสืออัลอาดาบุอัลมุฟรัด ซึ่งการปรนนิบัติคุณแม่ของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้สอดคล้องกับคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีปรากฏอยู่ในซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่23และ24ว่าวะกอฎอร็อบบุกะอัลลาตะอบุดูอิลลาอียาฮุวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา อิมมายับลุกันนะอินดะกัลกิบะรอะฮะดุฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิน วะลาตันฮรฮุมา วะกุลละฮุมาเกาลันกะรีมา واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا และพระเจ้าของเจ้าโอ้บรรดาบ่าวทั้งหลายได้สั่งใช้ให้กับพวกเจ้าได้อิบาดะห์ต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียว และได้สั่งใช้ให้พวกเจ้าทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ท่านทั้งสองนั้นแก่ชรา หากว่าคนหนึ่งคนใดจากทั้งสองนั้นได้แก่เฒ่าและยังมีชีวิตอยู่กับท่านดังนั้นจงอย่าแสดงความรู้สึกเบื่อหน่ายต่อความแก่ชราของท่านทั้งสองและอย่าได้ดุด่าว่ากล่าวท่านทั้งสองด้วยถ้อยคำอันรุนแรงและจงกล่าวกับท่านทั้งสองด้วยถ้อยคำที่มีเกียรติและอ่อนโยน วัคฟิดละฮุมา จนาฮัซซุลลิมินัรเราะห์มะ วะกุรร็อบบิรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอฆีรอ และจงอ่อนน้อมถ่อมตนและเมตตาท่านทั้งสองและจงกล่าวดุอาให้กับท่านทั้งสองว่าโอ้พระเจ้าพระผู้อภิบาลได้โปรดเมตตาท่านทั้งสองดังที่ท่านทั้งสองนั้นได้อบรมเลี้ยงดูฉันมาแต่เยาว์วัย ด้วยความเข้าใจในตัวบทหลักฐานของท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านพร้อมน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกล่าวดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตาคุณแม่ของท่านในทุกๆครั้งที่เขานั้นเข้าหรือออกจากบ้านด้วยถ้อยคำดุอาที่ระบุอยู่ในอายะห์อัลกุรอานข้างต้นว่ารอฮิมะกิลลาฮุกะมาร็อบบัยตะนีศอฆีรอขออัลลอฮ์ได้โปรดเมตตาคุณแม่ดังที่คุณแม่ได้อบรมเลี้ยงดูฉันในยามเยาว์วัย และท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุคือแบบอย่างให้กับพวกเราในเรื่องของการขอดุอาให้กับบุพการีได้อย่างดีเยี่ยม ดังหะดีษที่รายงานโดยท่านมุฮัมมัดบินซิรีนได้กล่าวว่าพวกเราได้อยู่ร่วมกับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุในค่ำคืนหนึ่ง แล้วท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลิอบีฮุรอยเราะห์วะลิอุมมีวะลิมันอิสตัฆฟะรละฮุมา โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยโทษให้กับอบูฮุรอยเราะห์และแม่ของฉันและผู้ที่ขออภัยโทษให้กับอบูฮุรอยเราะห์และแม่ของฉันด้วยเถิด ท่านมุฮัมมัดได้กล่าวกับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าดังนั้นพวกเราจึงขออภัยโทษให้กับอบูฮุรอยเราะห์และแม่ของท่าน จนเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในดุอาของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีจากหนังสืออัลอาดาบูอัลมุฟรัด และนี่คือดุอาของท่านอบูฮุรอยเราะห์ที่ขอให้กับคุณแม่ของท่านซึ่งถือเป็นหนึ่งในการทำความดีต่อคุณแม่และเป็นต้นแบบให้กับพวกเราชนรุ่นหลังขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดอภัยโทษให้กับท่านอบูฮุรอยเราะห์และคุณแม่ของท่านและบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิงด้วยเถิดอัลลอฮุมะอามีนวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์